ของอร่อยสตรีทฟู้ดอินเดียก็ต้องเอามือกวาดกันแบบนี้นะ เริ่มมานี่ก็หั่นพริกหั่นหอมแดงนี่โอ้โหหอมแดงมาแล้วนะ แล้วนี่ก็เป็นข้าวโพดนี่ยังไม่สุกนะนี่ก็จัดการใส่ตัวกระทะนาบกันเลยนี่ เห็นเมนูนี้ครั้งแรกนึกว่าแฮมเบอร์เกอร์นะดูขนมปังนี่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์แต่ทำไปทำมาเป็นแซนด์วิชแต่ว่าตอนสุดท้ายเป็นพิซซ่านี่มันยังไงเนี่ยเมนูนี้ทาเนยใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสปาดให้เข้ากันแบบนี้นะดูร้านก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะ เปิดดูนี่สุกแล้วนะ ก็เอาจานมาเสียบนะแหม่แล้วก็จัดการกวาดกันแบบนี้นะเอามือมากวาดด้วยนี่โหยขั้นตอนมาสะอาดดีๆ ก็ใช้มือจับกันซะงั้นนะไม่ร้อนด้วยนะแม่ดูนะ เอามือหยิบเฉยๆจะไม่ว่าเลย อันนี้ปาดไปทั้งสันมือนะ แล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย แล้วก็ขูดชีสกันแบบจุใจตามสไตล์สตรีทฟู้ดอินเดียกันเลยทีเดียวเชียว หั่นมะเขือเทศกันแบบโบ๊ะบ๊ะกันเลย แล้วก็โรยมาซาล่านี่โหคลิปนี้ครบเลยมาซาล่าหอมแดงแล้วก็เอาไปนาบนะแหม่ทำเหมือนแฮมเบอร์เกอร์แต่ไปนาบแบบนี้ก็เหมือนการทำแซนด์วิชกันเลยนะ แต่วิธีหั่นนี่หั่นเป็นพิซซ่านี่มันอาหารอะไรกันเนี่ยทาเนยอีกรอบพร้อมเสิร์ฟมีซอสผักซอสเผ็ดนะครับ แล้วก็ซอสมะเขือเทศบอกได้คำเดียวว่าน่ากินมาก
ถ้าชอบการพากย์โบ๊ะบ๊ะแบบนี้ก็ต้องที่ช่อง Review EV-Thing เท่านั้นนะ อย่าลืมกดติดตามล่ะ